สวัสดีครับ วันนี้มาตี้กาดจริงใจ มาดูกันครับว่ากาดเจ๊าเสาร์อาทิตย์ที่นี่ทำไมนักท่องเที่ยวถึงชอบมาซื้อของและมาซื้อของกิ๋นเมื่อเจ๊าดูนะครับ
คลิปนี้บอกเลยนะครับ ใครดูบ่จบถือว่าพลาดนะครับ ถามว่าอยู่ตรงไหน ถ้าเป๋นคนเจียงใหม่ก็อยู่หลังโลตัสคำเที่ยงนะครับ สำหรับนักท่องเที่ยวตี้มีรถมาเองก็สามารถค้นหาใน Google พิมพ์คำว่าจริงใจมาร์เก็ต ต๋ามรูปนี้เลยนะครับ ก็สามารถตี้จะเข้ามาถึงตี้นี่ได้เลย
กาดจริงใจนะครับ จะเปิดช่วงเจ๊านะครับ จนเฉพาะเสาร์อาทิตย์นะครับ วันธรรมดาก็จะมีกาดนัดแบบนี้นะครับ วันธรรมดาก็เป็นร้านทั่วไป อันนี้ก็จะเป็นร้านนวดนะครับ
ก่อนอื่นต้องบอกก่อนนะครับ เจียงใหม่ของเฮาบ่ใจ้ธรรมดา เจียงใหม่ได้ฮับรางวัลเมืองท่องเที่ยวที่ดีที่สุดในเอเชีย และติดท็อป 10 เมืองน่าเที่ยวที่ดีที่สุดของโลกในปี 2525 จากการจัดอันดับของ
Travel Plus Leisure's World's Best Awards 2025 Cities in Asia.
ออกเสียงยากเลย หื้อผู้ช่วยมาออกเสียงแตนนะครับ ตี้เห็นนี่ก็จะเป๋นสินค้าต่างๆ ตี้มีขายในกาดจริงใจนะครับ บ่ว่าเครื่องประดับนะครับ เฮาก็สามารถเลือกได้ต๋ามความชอบหรือความเชื่อ บางคนอาจจะถือความเชื่อบางอย่างตี้สามารถตี้จะหื้อเครื่องประดับเสริมบารมีเฮาได้นะครับ เดินวนนี่นะครับ สินค้ามีเยอะมากนะครับ นี่ก็หมวกนะ เฮ้อ เปิ้นมาตวยกั๋นเห็นเป๋นไอ้ดีขอยแต๊ดอ มีแผวตู้แลกเงินหื้อนักท่องเที่ยวเลยนะครับ มาดูโซนเสื้อผ้านะครับ เสื้อผ้ามีหลายโซนนะครับ ก็เริ่มต้นจากทางขวามือ อันนี้ก็มาดูจื้อร้านมาดาม CNX นะครับ มาดูกระเป๋าร้านมาดาม CNX นี่ถือว่าเสื้อผ้าและกระเป๋าเปิ้นก็งามดีนะครับ แหม หันตี้อี้แล้วใค่อู้ภาษาจีนแต๊ๆ นะครับ 你好 你好 ใค่เปิดคอร์สภาษาจีนบอกกำนะครับ แอ่นและยิ้มหื้อกั๋นตวย ถ้ามีใจ๋หื้อกั๋นละเนาะ ผมเตียวไก๋ร้านหันคนลุ่มนักก็เลยมาดูว่าเปิ้นดูหยังกั๋น ก็เป๋นกระเป๋ากับเสื้อผ้างามนะครับ ร้านนี้ แต่เสื้อผ้าก็มีหลากหลายแต๊ๆ ครับ กระเป๋าใหญ่ก็มีนะครับ นี่ก็มีโซนนั่งเล่นนะครับ เอาไว้ซื้อกาแฟซื้อชามานั่งเล่นนั่งสบายๆ ร้านขายกาแฟสดก็มีหื้อเลือกนักนะครับ ในกาดจริงใจมีหลายๆ ร้านก็สามารถเลือกดูกั๋นได้เลยนะครับ อันนี้มุมนั่งเล่น เห็นละอ่อนก็เล่นกับแม่ก็น่าฮักดีนะครับ เออ ไปไหนมา กิ๋นข้าวละกา อันนี้ก็เป๋นกำตั๊กตายของคนสมัยบ่าเก่านะครับ ตี้หันหน้ากั๋นแล้วถามว่ากิ๋นข้าวหรือยัง นี่เป๋นความห่วงใยกั๋นนะครับ เข้ามาตังหลังก็เป๋นโซนของของกิ๋นนะครับ โซนนี้เป๋น one stop service นะครับ ซื้อมานั่งกิ๋นได้เลยครับ อันแรกแต่ง one stop service เก่งภาษาอังกฤษอันแรก บ่ครับ แต่ก็ตี้ศูนย์นะ จ๋ำเปิ้นมาบ่ได้ครับ ของกิ๋นก็จัดตะมุตะมิ น่าฮักน่าฮักก็มีนะครับ จัดไว้แบบตะมุตะมิ แล้วถ้าถามว่าขายจาใด เปิ้นก็บอกว่าเอาสตางค์มาเอาของไปตี้นะครับ ก็จบละ นี่คือวิธีการขายตี้นี่นะครับ ท่านแหมหม้อ ก็เอามาหื้อดูหลากหลายนะครับ มีตึงมีในฮ่มแล้วก็ก๋างแจ้งนะครับ อันนี้ก็มีพัดลมหื้อนะครับ บ่ต้องกั๋วฮ้อน โอ้ ของกิ๋นนี่แบบแล้วแต่ชอบเลยนะครับ เลือกวันไหนได้หมดเลย อันนี้ก็มาถึงเด็กเส้นนะครับ เด็กที่ชอบเส้นก็คือ ก็ก๋วยเตี๋ยวนะครับ อันนี้แบบของทอด ทอดใหม่ๆ หอมๆ สุยๆ เลยนะครับ ลูกค้าซื้อจากกลิ่นจากแสงสีเสียงนะครับ ดูแล้วน่ากิ๋นนะ ลูกค้าเลยซื้อ อันนี้ผัดไทยนะครับ แต่เป็นคนเมืองผัดนะครับ อันนี้คืออาหารสวรรค์นะครับ